ชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ อันนี้เป็นของงานประมง เป็นงานวิจัยที่ประสบความสำเร็จที่เราสามารถขยายผลออกไปให้กับเกษตรกรได้ ก็จะนำไปสู่แหล่งน้ำในชุมชน หรือแหล่งน้ำที่อยู่ในบริเวณบ้านของเกษตรกร เป็นชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาที่สามารถเคลื่อนที่ออกไปได้นะครับ ไปตั้งไว้บนแหล่งน้ำของชุมชน หรือในพื้นที่ของเกษตรกร เพื่อที่จะเพาะฟักพันธุ์ปลา พอเพาะฟักพันธุ์ปลาได้ประมาณหนึ่ง เขาสามารถอยู่ได้ แล้วก็ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ
บางพื้นที่ครับการเข้าถึงลูกพันธุ์ปลาเนี่ยค่อนข้างจะยาก ชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่เราจัดขึ้นเพื่อให้เกษตรกรที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งผลิตลูกพันธุ์ปลานะครับสามารถนำชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่นี้ไปเพาะลงในแหล่งน้ำของตัวเองแหล่งน้ำชุมชนหรือว่าบ่อเพาะเลี้ยงของเกษตรกรเองนำพันธุ์ปลาเนี่ยไปเพาะอยู่ตรงจุดนั้นได้เลยครับผม ของเราเนี่ยมีชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่อยู่2แบบ แบบที่1ก็จะเป็นแบบถังนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะพันธุ์ปลาที่มีไข่ประเภทครึ่งจมครึ่งลอยนะครับ เช่นปลาตะเพียน ปลายี่สก แล้วก็ปลาสร้อยครับ ไดโวจะอยู่ในบ่อครับ แล้วก็จะดูดน้ำขึ้นมาครับ ตามสายยางครับ ไหลมาตามท่อนะครับ จะเป็นท่อหกหุ่นนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ขึ้น ลงในถัง ผสมพันธุ์นะครับ ซึ่งเมื่อ น้ำได้ระดับแล้วนะครับ น้ำก็จะดันไหลลงตามท่อขนาด2นิ้วครับ แล้วก็มาขึ้น ท่อหกหุ่นมาลงที่ถังฟักไข่ครับ เมื่อปลาไข่แล้วครับ ไข่ก็จะไหลมาตามท่อครับ ก็จะมาลงอยู่ในถังฟักไข่นะครับ ซึ่งเราต้องติดถุงกรองครับ เพื่อกันไม่ให้ไข่เนี่ยไหลออกตรงท่อน้ำล้น ไข่ก็จะอยู่ในถังนะครับ แบบที่2นี่จะเป็นแบบที่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ เป็นแบบบ่อผ้าใบนะครับ ตัวนี้การขนย้ายเนี่ยง่ายแล้วก็เพาะพันธุ์ได้หลายชนิดครับ ซึ่งจะเป็นชนิดปลาที่มีลักษณะไข่ครึ่งจมครึ่งลอย ปลาที่มีลักษณะไข่ลอย ปลาที่มีลักษณะไข่จมติดวัตถุ นี่ครับ ก็จะมีท่อน้ำมาครับ มานี่ครับ แล้วก็จะขึ้น มาลงในบ่อผ้าใบครับปลาก็จะผสมพันธุ์วางไข่ในนี้ครับ ก็จะมีท่อน้ำล้นครับ เมื่อปลาวางไข่แล้วครับ เราก็จะกรองไม่ให้ไข่ไหลออกไปครับ เมื่อลูกปลาฟักก็ฟักอยู่ในนี้ครับ ฮอร์โมนนี้ก็จะใช้สำหรับเร่งการวางไข่ครับผม
อย่างขวดนี้คืออะไรฮะ
เป็นขวดที่ซื้อมาที่ยังไม่ได้เจือจางนะครับ ส่วนขวดสีชานะคือที่เราเจือจางไปแล้วครับ ก็จะใช้ฮอร์โมน1 cc ครับกับน้ำกลั่น9 cc ครับ ตัวนี้ก็คือมูทิเลียม M นะครับซึ่งจะเป็นยาเสริมฤทธิ์ช่วยเร่งให้ปลาวางไข่ที่เร็วขึ้นให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับผม1เม็ดนี่10 มิลลิกรัมครับใช้ต่อปลา1 กิโลครับ ปลาที่ชั่งได้3กิโลนะครับเราก็จะใช้3เม็ดนะครับ แล้วเราก็จะบดให้ละเอียดนะครับ เมื่อละเอียดแล้วเราก็จะเติมน้ำกลั่นนะครับจำนวน3 cc ต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมนซึ่งปลา1กิโลจะใช้15ไมโครกรัมครับเราก็จะใช้45ไมโครกรัมนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ จากนั้นดูดใส่กระบอกยาครับจากนั้นเราก็จะไปฉีดปลากัน ปลาตะเพียนนะครับเราจะฉีดตรงครีบหลังนะครับทิ่มลงไปอย่าให้โดนกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็เอียงๆนะครับอย่างน้ำหนักครึ่งกิโลก็ฉีด 0.5 ml ครับตามน้ำหนักตัวครับ
แล้วพ่อแม่พันธุ์นี่จะเอาออกตอนไหน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้อ๋อหลังจากที่มันวางไข่แล้วก็ออกได้ วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือการที่จะ ทำยังไงให้เกษตรกรมีแหล่งอาหารในชุมชน เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร อย่างน้อยเลยถ้าเราทำตรงนี้แล้วเราเอาปลาเนี่ยไปปล่อยในพื้นที่ของชุมชน เกษตรกรก็จะสามารถหาปลามารับประทานได้ หาปลาเพื่อที่จะนำไปขายแล้วก็สร้างอาชีพให้กับตัวเองด้วย อันนี้เป็นจุดหลักครับที่เรามองแล้วก็ขยายผลความสำเร็จจากศูนย์นี้ออกไป